ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมชุดนี้ อาตมาทำไปด้วยความมุ่งหมายว่าปรมัตถธรรมจะกลับมา มีความสำคัญ มากในการที่ปรมัตถธรรม จะกลับมาจะต้องกลับมา แต่การบรรยายเป็นหัวข้อย่อยเฉพาะวันนี้ว่า ปรมัตถ์หมดไป จิตใจมืดมน ถ้าปรมัตถ์หมดไปจิตใจมืดมนหมายความว่าทั้งเทวดาและมนุษย์ จะมืดมนหมดแสงสว่างแห่งจิตใจ เป็นชีวิตมืด แล้วก็จะกลายเป็นนรกมืดกันไปทั้ง สวรรค์และมนุษย์โลก คืออยู่กันด้วยมิจฉาทิฏฐิ ออกผล มาเป็นความเห็นแก่ตัว จนโลกนี้สนั่นหวั่นไหวไปด้วยเสียงว่าตัวกูว่าของกู ลำพังศีลธรรม ยังไม่มีอำนาจมากพอที่จะกำจัดสิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกู จึงต้องมีปรมัตถธรรมเข้ามาช่วย อาตมา ขอโอกาส ที่จะกล่าวย้ำถึงคำว่ากลับมากลับมา ปรมัตถธรรมจงกลับมาอีกสักครั้งหนึ่งเถิด ปู่ย่าตายายของเราเคยมี สิ่งนี้ จึงขอให้กลับมา จึงใช้คำว่ากลับมา ปู่ย่าตายายของเราเคยชอบธรรมะ มากกว่าเงิน ท่านจึงอยู่กันอย่างนอนตาหลับมีความรักสามัคคียินดีด้วยความสุขของผู้อื่น จนยิ้มเสมอคนไทยกลายเป็นคนยิ้มเสมอ เต็มไปด้วยความรู้สึกว่าทุกคนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายแก่กันและกัน คำว่าเพื่อนบ้าน จึงมีความหมาย เดี๋ยวนี้คำว่าเพื่อนบ้าน <laughs> ไม่ค่อยมีความหมายเพราะทุกคนเห็นแก่ตัว ทุกคนไม่เห็นแก่ตัวแล้ว ก็จะหมดปัญหา เศรษฐีจะเกลื่อนเมือง ไม่มีแต่นายทุนเหมือนเดี๋ยวนี้ เศรษฐีมีหลักว่าผลิตมาก กินแต่พอดี เหลือแล้วก็ไปช่วยเพื่อนมนุษย์ ดังนั้นเศรษฐีจึงไม่ต้องมีเงิน สิบล้านร้อยล้านพันล้านก็ได้ มีเงินเท่าไรถ้าว่าถือหลักว่าผลิตมาก กินแต่พอดีเหลือไปช่วยผู้อื่นก็เรียกว่าเศรษฐี กันทั้งนั้น นายทุนเขาไม่ทำอย่างนั้นจึงไม่ชื่อว่าเศรษฐี นายทุนมีกระดาษซับซับเอาประโยชน์ของผู้อื่นมารวมไว้ที่ตัวเอง โลกกำลังเป็นอย่างไรเพราะว่ามีนายทุน ดังนั้น ปรมัตถธรรม จึงต้องกลับมา กลับมาเพื่อเพิ่มพลังให้แก่ศีลธรรม ก่อนแต่ที่ศีลธรรมจะล่มละลายหายไป อาตมาขอโอกาสย้ำคำว่าปรมัตถธรรมคืออะไรอีกสักครั้งหนึ่งเถิด โดยจะเทียบกันให้เห็น ง่ายๆว่าศีลธรรม เป็นอย่างไรปรมัตถธรรมเป็นอย่างไร เมื่อกล่าวโดยศีลธรรม พ่อแม่ก็คือผู้ที่เกิดเรามา เราจะต้องกตัญญูกตเวทีเลี้ยงดูท่านตามระบบของศีลธรรม แต่ถ้าพูดโดยปรมัตถธรรมแล้วพ่อแม่นั่น คือพระพรหมของลูกเทวดาของลูกพระอรหันต์ของลูก พ่อแม่เป็นอาจารย์คนแรกสอนจนกระทั่งวิญญาณของลูกเดินไปถูกทาง พ่อแม่ก็เป็นผู้นำทางวิญญาณ ให้การเกิดครั้งที่สองซึ่งเป็นการเกิดทางวิญญาณ ซึ่งจะต้องสนองคุณกันในขั้นที่ลึกกว่า ถ้าพูดโดยปรมัตถธรรมมันสูงกว่ากันอย่างนี้ ทีนี้ศีลธรรมนี่เป็นสิ่งที่ต้องใช้การบังคับ ชี้ชวน ต่างๆนานา จะกำจัดความทุกข์ได้ก็เป็นเพียงชั้นผิวนอกซึ่งหยาบหรือตื้นหรือต่ำกว่า ส่วนปรมัตถธรรมนั้นไม่ต้องใช้การบังคับชี้ชวน แต่เป็นการ แสดงให้เห็นชัดแจ้งด้วยตนเอง ลึกซึ้งแก้ความทุกข์ได้ถึงรากเหง้าของความทุกข์เป็นของละเอียดและเป็นของสูง ที่นี้จะมองอีกทางหนึ่ง สิ่งที่เรียกว่าศีลธรรมนั่น ใช้ภาษาคนพูดพูดอย่างคนธรรมดาพูด พูดไปในลักษณะที่มีตัวมีตนมีสัตว์มีบุคคล ยังเนื่องอยู่ด้วยโลก ยังไม่พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายไปได้ แต่ถ้าพูดโดยปรมัตถธรรมนั่นก็ใช้ภาษาธรรม ซึ่งไม่ยึดถือตัวตนสัตว์บุคคลเป็นเรื่องเหนือโลกพ้นโลก หรือพ้นความเกิดแก่เจ็บตาย เทียบดูอีกคู่หนึ่งศีลธรรมนั่น เป็นตัวบทบัญญัติ ระบุว่าให้ทำอย่างไร ส่วนปรมัตถธรรมนั้นเป็นเหตุผลของบทบัญญัติเป็นปรัชญาของศีลธรรม คือบอกให้รู้ว่าทำไมจึงต้องปฏิบัติศีลธรรม จึงเป็นรากฐานของศีลธรรมนี่ก็ควรจะดูให้ดี จะดูกันเป็นคู่สุดท้ายว่าศีลธรรมนั้น จะนำมาให้ได้เพียงมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติซึ่งเป็นสุขอย่างโลกียะ แต่ปรมัตถธรรมนั้นจะนำไปถึงนิพพานสมบัติ เป็นสุขส่วนโลกุตระ อยู่กันคนละชั้น อย่างนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังต้องเกี่ยวข้องกัน สนับสนุนแก่กันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปรมัตถธรรมต้องเป็นรากฐานของศีลธรรม ทีนี้ก็มาดูถึงข้อที่ว่าถ้า ปรมัตถธรรมไม่มี ศีลธรรมก็จะกลายเป็นไม้หลักปักเลนและสูญสิ้นไปในที่สุด ศีลธรรมไม่มีแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ขออ้อนวอนให้ช่วยกันพิจารณาดูให้ดีๆถ้าศีลธรรมไม่มีแล้ว วัฒนธรรมทั้งหลายจะกลายเป็นวินาศนธรรมวัฒนธรรมจะกลายเป็นวินาศนธรรมทุกชนิด สถาบันที่ตั้งของวัฒนธรรมจะกลายเป็นโอกาสแห่งการขูดรีด การขวนขวายเพื่อความสุขความเจริญเป็นหมันหมด เป็นโอกาสแห่งการขูดรีดไปหมด เป็นการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเป็นเจ้าได้จัดไว้ให้แล้วเป็นอย่างดี จะทำอะไรบ้างจะทำลายอะไรบ้างจะให้เกิดผลอย่างไรบ้างขอให้พิจารณากันดังต่อไปนี้ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีศีลธรรมแล้ว นักเศรษฐกิจก็โกงนักการเมืองก็โกงนักปกครองก็โกง ถ้าไม่มีศีลธรรมแล้วมันเป็นอย่างนี้ ข้าราชการก็จะโกงไม่ว่าข้าราชการทหารหรือตำรวจ พลเรือน ผู้ผลิตโกงผู้ซื้อโกงผู้ขายโกงคนกลางโกงคนขนส่งโกง พ่อค้าโกงชาวนาโกงชาวสวนโกง ก็จะเป็นอย่างไร ถ้าไม่มีศีลธรรมแล้วจะเป็นอย่างไร กิจการธนาคารทั้งหลายก็โกงพวกนายหน้าก็โกงพวกทนายความก็โกง แม้ที่สุดแต่ตุลาการก็โกงอัยการก็โกงราชทัณฑ์ก็โกง แม้ที่สุดครูทั้งหลายก็โกงแพทย์ทั้งหลายก็โกง ซึ่งแต่ก่อนมันไม่เคยมี ในที่สุดที่น่าสังเวชที่สุดก็พุทธบริษัทนั่นเองจะกลายเป็นคนโกง แม้ที่เป็นนักบวชก็จะกลายเป็นคนโกง แล้วอะไรจะเกิดขึ้นขอให้พิจารณาดูเถิด ทีนี้ดูต่อไปถึงตัวสถาบันซึ่งไม่ใช่บุคคล สถาบันที่จัดขึ้นไว้สำหรับแก้ปัญหาต่างๆของมนุษย์ ก็จะกลายเป็นโอกาสสำหรับการคดโกงขูดรีด เช่นกิจการแพทย์สถาบันแพทย์สำหรับช่วยชีวิตมนุษย์ก็จะกลายเป็นสถาบันขูดรีด โรงเรียนหรือการศึกษา ก็จะกลายเป็นสถาบันการค้าสำหรับขูดรีด การสังคมสงเคราะห์ก็จะเป็นแต่เพียง เครื่องซื้อพรรคพวกการซื้อพรรคพวก การดนตรีเพลงร่ายรำซึ่งเป็นของประจำในโบสถ์ ทำให้คนมีจิตใจเย็น ก็กลายเป็นของร้อนเป็นศิลปะแห่งการกระตุ้นกิเลส มหรสพทุกชนิดแม้ที่สุดแต่ว่าหนังตะลุง ของคนชาวบ้านก่อนนี้เป็นการศึกษา เรียนวัฒนธรรมเรียนภาษาจากหนังตะลุง พวกปากใต้พูดกรุงเทพเป็นเพราะหนังตะลุงสอน นี่มหรสพที่เป็นการศึกษาทุกชนิดก็กลายเป็นเรื่องหยาบโลน เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องหยาบโลนจนเหลือที่จะรับไหวแล้ว ศิลปะทุกแขนงจะรับใช้กิเลสเนี่ยศิลปะกลายเป็นเครื่องรับใช้กิเลส ไม่ใช่เป็นที่ตั้งแห่งความงดงามและเยือกเย็น ทีนี้จะมาดูถึงทรัพย์สินที่เรามีกันอยู่ในโลก ถนนหนทางที่สร้างด้วยเงินมากๆนี่ จะกลายเป็นเครื่องมือสำหรับทำการโจรกรรมโดยสะดวก ยานพาหนะก็ดีสื่อสารทุกชนิดก็ดีกลายเป็นเครื่องมือ ประกอบ อาชญากรรมไปเสีย กิจกรรมไฟฟ้าปรมาณูอะไรก็ตาม มันก็กลายเป็นเครื่องมือสำหรับประกอบอาชญากรรมไปเสีย แม้ที่สุดแต่บ้านสวยๆอย่างกวิมานนั่นก็กลายเป็นที่อยู่ของ คนคดโกงหรือผู้ประกอบอาชญากรรม อย่างนี้มันเพิ่งมีเมื่อโลกมันไร้ศีลธรรมก่อนนี้มันไม่มีเพราะว่ามันมีศีลธรรม สรุปความว่าสวรรค์จะกลายเป็นนรก ปัจจัยเครื่องอาศัยแห่งชีวิตทุกชนิดก็จะกลายเป็นยาพิษสำหรับทำลายมนุษย์ มนุษย์จะกลายเป็นสัตว์ที่เลวไปยิ่งกว่าสัตว์แล้วก็ทำสิ่งที่สัตว์นั้นก็ไม่ทำ ในที่สุดโลกนี้ก็จะแตก สมชื่อว่าโลกนี้มันจะต้องแตก หรือเป็นสิ่งที่แตก นั้นขอให้สนใจคำว่าปรมัตถธรรมจะต้องกลับมา ปรมัตถธรรมเพื่อศีลธรรม เราควรจะศึกษากันให้แจ่มแจ้งชัดเจน อย่างนี้ ทีนี้ จะดูในแง่ของภาษากันบ้าง ปรมัตถธรรมที่เกี่ยวกับภาษา นี่กำลัง เป็นพิษ อยู่อย่างมาก เพราะว่าผู้พูดนั้นไม่มีความรู้ ในเรื่องปรมัตถธรรมนั่นเอง อาตมาขอยกตัวอย่างด้วยคำว่าอุปาทาน กับคำว่าสมาทาน อุปาทานแปลว่ายึดมั่นถือมั่น สมาทานแปลว่าถือไว้เป็นอย่างดี คำว่าอุปาทานกับคำว่าสมาทานนี่ตรงกันข้าม ต่างกันเป็นฟ้าและดิน อุปาทานยึดมั่นถือมั่นนั่น ทำด้วยอวิชชาด้วยความโง่ด้วยตัณหาด้วยโมหะอุปาทานยึดมั่นถือมั่น ส่วนคำว่าสมาทานแปลว่าถือเอาไว้อย่างดีนี่ต้องทำด้วยปัญญาทำด้วยวิชาทำด้วยสติ มันจึงต่างกันอย่างกับฟ้าและดินเดี๋ยวนี้เรากำลังทำผิด ในเรื่อง ของสองคำนี้ อาตมา ชี้แจง อยู่เสมอเรื่องอุปาทานยึดมั่นถือมั่นนั้นว่ามันเป็นข้าศึก อย่าเอาเข้ามา จงมีแต่สมาทานถือว่าอย่างดีด้วยสติปัญญา อาตมา กลายเป็นผู้ที่ถูกด่าถูกกล่าวหา ในการ บรรยายธรรมที่เกาะลอย สวนลุมพินีมีคนกล่าวหาว่าอาตมาเป็นบัณฑิตโจรเป็นนักปราชญ์โจร เพราะสอนไม่ให้ใครยึดมั่นถือมั่นแม้แต่ใน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และพระนิพพาน ข้อนี้ขอยืนยันว่าจริงอย่างนี้อาตมาสอนเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นจริงอย่างนี้ ให้ทำอะไรด้วยสมาทานอย่าทำด้วยอุปาทานที่ยึดมั่นถือมั่น เดี๋ยวนี้เราทำอะไรด้วยความยึดมั่นถือมั่นมากเกินไป เช่นจะมีสรณาคม มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ก็ทำด้วยความยึดมั่นถือมั่นมันก็เกินไปมันทำด้วยอวิชชา ตัณหาโมหะ เห่อเห่อตามตามกันไปไม่ได้ทำด้วยสมาทาน เราต้องสมาทานสรณาคม อย่าอุปาทานต่อสรณาคมมันจะกลายเป็นสีลัพพตปรามาส แม้ที่สุดแต่จะเอาพระเครื่องมาแขวนที่คอสักองค์หนึ่ง ก็ขอให้ทำด้วยสมาทานด้วยสติสัมปชัญญะปัญญารู้สึกผิดชอบชั่วดี ถ้าทำด้วยอุปาทานยึดมั่นถือมั่นแล้วการทำเช่นนั้นก็กลายเป็นสีลัพพตปรามาสไปเสีย ทั้งที่มีการกระทำอย่างเดียวกันมีปรากฏการณ์อย่างเดียวกันก็กลายเป็นของตรงกันข้ามอย่างนี้ขอให้คิดดูดีเถิด จะให้ทานก็ดีอย่าทำด้วยความยึดมั่นถือมั่นจะเมาบุญ ให้ทำด้วยสมาทาน ถือว่าอย่างดีทำว่าอย่างดีด้วยสติปัญญา จะรักษาศีลก็ดีขอให้เป็นการสมาทานสมาทานศีลอย่าอุปาทานในศีลมันจะกลายเป็นศีลัพพตปรามาสไป ถือศีลต้องสมาทานศีลอย่าอุปาทานศีล แม้ที่สุดแต่จะมีสัมมาทิฏฐิ ก็จงสมาทานสัมมาทิฏฐิ อย่าได้อุปาทานต่อสัมมาทิฏฐิ ถ้าไปอุปาทานต่อสัมมาทิฏฐิก็กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเสียเท่านั้นเอง ไปอยู่ในรูปแบบที่เรียกว่าศีลัพพตปรามาส ศีลัพพตปรามาสนั่นมีความหมายที่สำคัญก็คือไปลูบคลำของดีๆให้สกปรก ไปยึดถือเอาข้อวัดปฏิบัติต่างๆ ด้วยมิจฉาทิฏฐิ จนสูญเสียความประสงค์เดิมสูญเสียเหตุผลอันถูกต้องของเดิมมันดีอยู่ พออุปาทานเข้าไปลูบคลำ มันก็กลายเป็นของผิดเป็นของสกปรกไป ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้สนใจคำคำนี้ สมาทานช่วยรอดได้แต่อุปาทาน ก็จะฝังลงในนรกทีเดียว ขอให้ดู ความ แตกต่างระหว่างความ ยึดมั่นถือมั่น กับการถือไว้เป็นอย่างดีนี่ ให้มากเป็นพิเศษ เมื่อไม่มี ปรมัตถธรรมคือไม่มีความรู้ที่ถูกต้องในชั้นปรมัตถธรรมแล้วระวังให้ดี การกระทำทุกอย่างจะทำไปด้วยอุปาทาน คือยึดมั่นถือมั่นด้วยกิเลสตัณหามานะทิฏฐิของตน มีผลร้ายแทนที่จะมีผลดี คำว่ายึดมั่นถือมั่นนี่ มันเป็นภาษา ศีลธรรมที่ใช้ผิดใช้ผิดความหมายกลายเป็นสิ่งที่ต่ำทราม ต้องสนใจแก้ไขกันเสียถูกต้อง อย่าให้เป็นยึดมั่นถือมั่น แต่ให้เป็นการถือไว้อย่างดีคือให้เป็นสมาทานอย่าเป็นอุปาทาน อุปาทานทำให้เกิดความเห็นแก่ตัวหลับหูหลับตาเบียดเบียนทั้งตัวเองเบียดเบียนทั้งตัวทั้งผู้อื่น ต้องเปลี่ยนแปลงต้องดัดแปลงต้องปรับปรุง ให้อุปาทานกลายเป็นสมาทานด้วยสติปัญญา มีศีลธรรมด้วย สมาทานไม่ใช่ด้วยอุปาทาน ศีลธรรมในโลกต้องมีด้วยการสมาทานไม่ใช่มีด้วยอุปาทานซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ มีสมาทานไว้เป็นอย่างดีแล้วจิตก็ไม่มืดมนไม่หลับหูหลับตา ไม่ทำลายศีลธรรม ไม่มีศีลธรรมชนิดที่เป็นพิษโดยไม่รู้สึกตัว ดังนั้นแหละ ปรมัตถธรรมจะต้องกลับมากลับมาช่วยให้ทันเวลา ทีนี้ก็จะดูกันในข้อที่ว่า ปรมัตถ์หมดไปจิตใจมืดมนซึ่งเป็นหัวข้อของการบรรยายในวันนี้ ว่าปรมัตถ์หมดไปจิตใจมืดมนความมืดมนแห่งจิตใจ นั่นคือความไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมเกิดมาควรจะได้อะไร เขาไม่รู้ว่าการทำหน้าที่ของมนุษย์นั่นแหละ คือการปฏิบัติธรรม การทำหน้าที่ของมนุษย์นั่นแหละคือบุญกุศลเป็นสุขเป็นเกียรติยศอย่างยิ่ง การไม่ทำหน้าที่ของมนุษย์นั่นแหละคือบาปคือความทุกข์ความน่าละอาย บุญอยู่ที่ทำหน้าที่ของมนุษย์ได้ถูกต้องและสมบูรณ์ บาปคือการไม่ทำหน้าที่ของมนุษย์จะด้วยความเกียจคร้านหรือด้วยอะไรก็ตามเถิด กระทั่งทำผิดหน้าที่ของมนุษย์นี่คือบาป ความมืดมนแห่งจิตใจเกิดขึ้นมาแล้วมันไม่ทำไม่รู้มันไม่ทำให้รู้มันไม่รู้ว่า ไม่จำเป็นที่คนเราจะต้องทำงาน รูปแบบเดียวกันหมด เมื่อเขาจะเป็นคน ล้างท่อ กวาดถนนถีบสามล้อแจวเรือจ้าง อะไรก็ตามเถอะ เมื่อเขาได้ทำเต็มความสามารถด้วยความสำนึก ในหน้าที่ของมนุษย์แล้วก็ควรจะให้เขาได้รับเกียรติ แห่งความมีศีลธรรมหรือมีความเป็นมนุษย์ เต็มที่ เหมือนกับคนที่จะเป็นประธานาธิบดีเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรก็ตาม เมื่อต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่อย่างมนุษย์ของตน ที่จะทำได้แล้วก็ทำเถิด ก็มีเกียรติเท่ากัน จะให้คนเราทำงานเหมือนกันนั่นไม่ได้เพราะธรรมชาติมันแบ่งมาให้แล้ว เป็นคนฉลาดเป็นคนไม่ฉลาดเป็นคนอ่อนแอเป็นคนของแข็งแรงเป็นคนพิการ เป็นคนไม่พิการนั้นเราทำเท่ากันไม่ได้ แต่เราทำเต็มที่ด้วยความหมายความเป็นมนุษย์ได้เราต้องรู้ ไม่รู้ก็มืดมน เขามืดมนจนไม่รู้ว่าไอ้ความสุขนั้นหาได้เมื่อทำงานในที่ทำงาน ในขณะที่กำลังทำงาน ไม่ใช่สิ้นเดือนแล้วเอาเงินไปทำอบายมุขหาความสุข แล้วก็คดโกงหน้าที่การงานโกงเวลาของการงานเพราะว่าความสุขมันอยู่ที่นู่น แต่ถ้าเรามีความสุขอยู่ที่โต๊ะทำงานก็สนุกเป็นสุขอยู่ที่นั่นไม่อยากจะโกงเวลาโกงการงาน แล้วก็เป็นสุขจริงด้วยเพราะว่า ได้ทำสุขชนิดที่ไม่เผาลน สุขกามารมณ์ นั่นมันเผาลน ทำให้เงินเดือนไม่พอใช้ ทำให้ข้าราชการต้องคอร์รัปชัน ทำให้ยากจนจนเกิดอันธพาลเพราะเขาไม่มีความสุขในการทำงาน ถ้ามีสติปัญญาก็หาความสุขได้ในการทำงาน เป็นความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริง ไม่กัดเจ้าของความสุขที่แท้จริงไม่กัดเจ้าของ ในความสุขที่หลอกลวงนะมันกัดเจ้าของวินาศไปหมด ทำเจ้าของให้เป็นทาสของสิ่งเสพติด ทำให้เจ้าของไม่อาจจะยกมือไหว้ตัวเองได้ นั่นนะความสุขที่หลอกลวง ถ้าเป็นความสุขที่แท้จริง ยกมือไหว้ตัวเองได้มีปีติในธรรม คือรู้สึกว่าตัวมีคุณธรรมที่ควรจะไหว้ก็ยกมือไหว้ตัวเองได้ เขาต้องรู้ว่าไอ้ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ต้องใช้สตางค์ไม่ต้องใช้เงิน เพราะมันเกิดมาแต่ธรรมปีติธรรมปีติธรรมปีติ สร้างขึ้นได้ด้วยการประพฤติปฏิบัติถูกต้องในหน้าที่การงาน ไม่ต้องใช้เงินใช้สตางค์ที่จะซื้อหาความสุขเหล่านี้ ส่วนความสุขที่ยิ่งต้องใช้เงินยิ่งต้องใช้สตางค์นั้นยิ่งเป็นความสุขหลอกลวงยิ่งไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงนั้นมีปรมัตถธรรม แห่งชีวิต โดยสมบูรณ์ ปรมัตถธรรมคือความจริงของสิ่งทั้งปวง ที่เกี่ยวกับชีวิตจำเป็นมากจะเป็นเหตุให้ ได้รู้ ความจริงได้ปฏิบัติความจริงมีแต่ความถูกต้อง เรียกว่าความสุขที่แท้จริง สรุปว่าความสุข ที่แท้จริงไม่กัดเจ้าของไม่ทำเจ้าของให้เป็นทาสแห่งสิ่งเสพติด ทำให้เจ้าของยกมือไหว้ตัวเองได้ และไม่ต้องใช้สตางค์ในการหามา ความสุขหลอกลวงนั้นมันกัดเจ้าของทำให้เจ้าของเป็นทาสสิ่งเสพติดต้องใช้เงินซื้อหามา ทำให้หมดความเป็นมนุษย์ ความสุขที่แท้จริงกลับไม่มีใครสนใจ สนใจแต่สุขที่ต้องซื้อหามาด้วยเงินนี่ก็เพราะความมืดมน ปรมัตถ์หมดไปจิตใจมืดมนมืดมนแล้วก็เป็นอย่างนี้ โลกทั้งโลกกำลังมืดมน สร้างแต่สิ่งที่เป็นวิกฤตการณ์ ไม่อาจจะสร้างสิ่งที่เป็นสันติภาพ โลกมันมืดมนไม่มีศีลธรรมเพื่อสันติภาพ ก็สร้างกันแต่วิกฤตการณ์อันไม่รู้จักจบจากสิ้น ไม่มีใครรักผู้อื่น นี่แหละเป็นพื้นฐานของสงคราม เป็นสิ่งหลอกลวงของมารร้าย ขอให้ทุกคน <coughs> สนใจ ว่าปรมัตถธรรมต้องกลับมา แล้วโลกนี้ก็จะมีศีลธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ให้รู้ว่าเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน โดยธรรมชาติอันลึกซึ้ง จะเรียกว่าพระเจ้าจัดให้ก็ได้ จะเรียกว่ากฎของธรรมชาติจัดให้ก็ได้ เป็นสัจจะอันสูงสุดที่เราจะต้องรักเพื่อนมนุษย์ในฐานะเป็นผู้ร่วมการเกิดแก่เจ็บตาย เป็นเพื่อน ในการเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นส่วนปรมัตถธรรม สรุปความในวันนี้ว่า อาตมายังเน้นยังย้ำเรื่องปรมัตถธรรมกลับมา แม้ข้อความบางอย่างจะ ซ้ำ กับ ข้อความในการพูดครั้งที่แล้วมา ก็ขอให้ได้รับอภัยเถิดเพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องเน้นในบางสิ่งบางอย่าง ขอให้ปรมัตถธรรม แจ่มแจ้งแก่ท่านทั้งหลาย จนกระทั่งความมืดมนนั้นหมดไป ปรมัตถ์หมดไปจิตใจมืดมน ปรมัตถ์กลับมาจิตใจ มีแสงสว่าง ขอให้อยู่ด้วยความรู้ที่ถูกต้อง หล่อเลี้ยงศีลธรรมคือการประพฤติปฏิบัติสำหรับทำให้โลกนี้มีสันติสุข ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสดชื่นแจ่มใส เยือกเยือกเย็นเป็นสุขอยู่ ทุกทิพาราตรีโดยเร็วและโดยทั่ว ทุกท่านทุกคนเทอญ